การประมูลป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อที่เปลี่ยนเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเป็น Talk of the Town ว่าตกลงป้ายนี้เป็นป้ายทองคำฝังเพชรหรือไม่ ราคาทำไมแสนแพง ถ้าเป็นแบบนี้การใช้ภาษีของรัฐรั่วไหลหรือไม่33 ล้านไม่แพงอักษรทองคำตัวละ 300,000 บาท ป้ายทองคำเนี่ยไม่แพง นี่คือคำยืนยันของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ไม่แพง
ล่าสุดรฟท.ครับการรถไฟแห่งประเทศไทย ออกมาชี้แจงเรื่องป้ายทองคำครับยืนยันว่าทำถูกทุกอย่างตามมาตรฐาน ข้อชี้แจงคือโครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
อืม
และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้ดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ และคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ความคุ้มค่างบประมาณและความถูกต้องตามวิศวกรรมครับสำคัญมากป้ายนี้33 ล้าน ไม่แพงรฟท.บอกว่าการรถไฟเนี่ยมีการดำเนินการผ่านการตั้งคณะกรรมการจัดทำร่างขอบเขตงานและราคากลางตามคำสั่งลงวันที่
ค่ะ
6 ธันวาคม 65 มีการพิจารณารายละเอียดของการประมูลที่เกี่ยวข้องกับชนิดจำนวนปริมาณรายการพัสดุวัสดุต่างๆทำป้ายเนี่ยนะตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางรวมแวตไปด้วยเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ 7%
33.16 ล้านบาทข้อ 2 การรถไฟไม่ได้ละเว้นนะเอารวมเผื่อจ่ายไว้ด้วย 1.6 ล้านต่อมาการมีการกำหนดไว้ว่าการเงินทั้งหมดจะจ่ายเมื่อผู้ว่าจ้างเนี่ยสั่งให้ดำเนินการสำหรับงานติดตั้งหรือถอน
รื้อถอนวัสดุ
วัสดุปิดแทนผนังกระจก
ค่ะ ต่างๆ
ผังอะคริลิกใสเพื่อป้องกันไม่ให้ลมสาดเข้าอาคาร
ค่ะ
ระหว่างที่รอการผลิตและติดตั้งกระจกใหม่ในกรณีที่ผนังกระจกใหม่สามารถผลิตและติดตั้งภายใน 90 วันยอดเงินเผื่อจ่ายรายการนี้ผู้ว่าจ้างไม่ต้องสั่งให้ผู้รับจ้างดำเนินการ
ผู้รับจ้างจะ
ผู้รับจ้างก็ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินดังกล่าว
เบิกจ่ายได้ ค่ะ
ลดลงมา 1.6 ล้านต่อมาการรถไฟสามารถประหยัดค่าจ้างได้ส่วนหนึ่งก็คือ
อ
1.6 ล้านนี่แหละเอาละนี่คือคำชี้แจงแล้วเหตุผลที่ไม่สามารถจัดซื้อจัดจ้างเป็นการทั่วไปเป็นจัดซื้อจัดจ้างพิเศษเพราะโครงการนี้มีความเร่งด่วน
ืม และเป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลาง ต้องทำให้เร็วที่สุดค่ะ
ต่อมาขอบเขตของงานคณะกรรมการจัดทำร่างกำหนดขอบเขตของงานไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนป้ายชื่อเท่านั้นนะคุณ
ค่ะ ค่ะยังรวมถึงการจัดทำระบบไฟหรือถอนนะคะ ระบบความละเอียดต่างๆ ต้องปรับปรุงอย่างระมัดระวัง และต้องมีการรับประกันความชำรุดบกพร่องให้เกิดความรอบคอบที่สุด
ต่อมาอักษรป้าย ที่ขอชื่อพระราชทานเนี่ยลายอื่นทำได้ไหมอักษรนี้เป็นภาษาไทยความสูงเท่าไหร่
3 เมตร กว้าง 2.6 เมตร หนา 40 เซนติเมตร
หนา ความยาวของป้ายไม่ต่ำกว่า60 เมตรนี่กำหนดไว้ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีความสูง2
ค่ะ
เมตร
2.1 เมตร
2.1 เมตรกว้าง
กว้าง 2.2 เมตร หนา 40 เซน
ผลิตด้วยตัวอักษร
อะคริลิกนะคะ สีขาวยกขอบซ่อนไฟแสงสว่างไว้หลังป้าย
ที่สำคัญป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเป็นป้ายขนาดใหญ่ครับ
มีความยาว
มีความยาวและตัวอักษรเพิ่มขึ้นจากเดิมนี่ผมไม่ได้ไปดูนะสถานีกลางบางซื่อที่ติดตั้งเดิมราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วลายอื่นทำได้หรือไม่ป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเดิมที่จะเปลี่ยนเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเนี่ย
การ
จะมีการรื้อผนังกระจกเดิมทิ้ง
ค่ะ
ติดตั้งผนังกระจกใหม่ ดำเนินการด้วยติดตั้งกระเช้าไฟฟ้าแขวนสลิง
ค่ะ
ยาว6 เมตร รวมการย้ายจุดทำงานทั้งหมด4กระเช้า
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะยากงานยาก
ความสูงของป้ายจากระดับพื้นดินประมาณ28 เมตร
ค่ะ
เทียบเท่ากับตึก9ชั้น
โอ้
ยกขึ้นไปนะน้ำหนักต้องยกขึ้นไปติดตั้ง7 ตัน
7 ตัน
เป็นงานยากต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับตัวอักษรทั้งหมดเขาบอกอย่างนี้ป้ายสถานีกลางบางซื่อที่เปลี่ยนมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนั่นแหละมันมีการดำเนินการทั้งหมดผู้รับจ้างมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการดำเนินงานให้แล้วเสร็จครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนดเป็นเวลา
50 วัน
150วัน รับประกันความชำรุดนะครับ
เป็นเวลา 365 วันหรือ 1 ปีค่ะ
แผนงานต้องระบุติดตั้งเฉพาะงานโครงป้ายตัวอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทั้งสองด้านของสถานี
ค่ะ
ติดตั้งตราสัญลักษณ์การรถไฟให้แล้วเสร็จ90 วันและต้องดำเนินการในส่วนที่เหลือให้ครบสมบูรณ์ตามสัญญาในระยะเวลาที่กำหนด150 วันสถานีกลางบางซื่อที่เปลี่ยนสภาพมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร การรถไฟชี้แจงว่าหากรวมสองฝั่ง จะมีการติดตั้งอักษรภาษาไทยรวม
48 ตัวอักษร
ภาษาอังกฤษ
62 ตัวอักษร
มี 2ตราสัญลักษณ์ครับ
และ ใช่ค่ะ
ผมเอา62ตัวอักษรเนี่ย
มา
มารวมกันหารไปด้วย33ตกตัวละเท่าไหร่
532,258 บาท
ทองคำคุณปริ้นบอกว่า
2
บาทละ 30,000 อักษรตัวเอา62ตัวนะ 500,000 เท่าไหร่
530,000 ราคาตัวละ 530,000 เพราะฉะนั้นก็ตกเท่ากับประมาณ 18 บาททองคำต่อ 1 ตัวอักษรเลย
อันนี้รวม48ตัวภาษาไทย48ตัวอังกฤษ62ตัวเท่ากับทั้งหมด
110
110เอา110ไปหาร33ล้านอักษรทองคำตัวละ 300,000 บาท ป้ายทองคำเนี่ยไม่แพงนี่คือคำยืนยันของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ30
ไม่แพง
เมษายน 2564 มาดูนี่นี่ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่ป้ายทองคำแต่เป็นการสร้างสะพานทางเชื่อมระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อการรถไฟได้ทำสัญญาลงนามว่าจ้างกับบริษัท Unique Engineering and Construction นี่แหละ
ก็เจ้าเดียวกัน
UniQ นี่แหละ
ก็เจ้าเดียวกัน
คุณรู้ไหมเท่าไหร่มันคือ 19.92 ล้านบาทครับทางเชื่อมระหว่างสถานีบางซื่อกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อทางเชื่อมนะ
แค่อันนี้ทางเชื่อมยังถูกกว่า
ไอ้นี่เขาเรียก
ป้ายอีก
มันไม่ใช่ป้ายทองคำมันคือสะพานคอนกรีตทางเชื่อมคอนกรีตครับ
สะพานคอนกรีต อ๋อก็เลยถูกกว่า
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมบริษัทยูนิคเป็นบริษัทหนึ่งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และประมูลงานของรัฐ
ค่ะ
มี backlog อยู่ในมือมากมายมีสินทรัพย์รวม 45,000
15,000 ล้านหนี้สิน 37,000 ล้านผลประกอบการ
ผลประกอบการปี 64
กำไรประมาณ27ล้านนะคะ
งวด 9 เดือนปี 65
กำไรประมาณ31ล้าน
มูลค่าการรับเหมาโครงการภาครัฐทั้งหมดในปี 60 ถึงปี 65
6 ปี 18 โครงการนะคะ 80,800 กว่าล้านบาท
เฉพาะที่ทำไว้กับการรถไฟ
ค่ะ
นั้นมีทั้งหมด
8 โครงการนะคะมูลค่าโครงการ 52,000 กว่าล้านบาท
แสดงว่าเป็นรายใหญ่ที่เป็นคู่สัญญาคู่ค้า กับการรถไฟครับนี่ผมไปเทียบให้นะผมทำไปทางรถไฟให้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
60 น่ะ
อ๋อทางรถไฟทางคู่ลพบุรีปากน้ำโพ
ทางรถไฟ ทางคู่ เท่าไหร่
5,125 ล้าน
ทางรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพอีกสัญญาที่ 2
น้ำโพ อย่างที่ 2 8,600 กว่าล้าน
ทางซ่อมบำรุงประแจสับรางอ่ะ
แล้ว ปี 63ค่ะ
บันไดเลื่อนชานเมืองสายสีแดง
บางซื่อตลิ่งชันอันนี้86 ล้านบาท
มาธันวาคม 62
โครงการจัดหาติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมการก่อสร้างรถไฟทางคู่ลพบุรีปากน้ำโพอันนี้ก็ประมาณ
2,000 กว่าล้าน
2,700 ล้าน
มีโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
ไทยจีนระยะที่1นะคะอันนี้ประมาณ 9,400 กว่าล้านบาท
มีรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงดอนเมืองนวนครอีก
หมื่นล้าน
มีรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคาม101มุกดาหารอีก
15,000 กว่าล้านบาทค่ะล่าสุด
ล่าสุดสถานีกลางบางซื่อ
ค่ะ
ที่ตอนนี้กำลังถูกข้อครหาอยู่ว่าทำไมป้ายมันแพงแพงเหมือนป้ายทองคำครับผู้ถือหุ้นใหญ่ของยูนิค ยูนิคิว 10 อันดับแรก
คนแรกนะคะอันดับ1นางถนอมศรีสุดโตอันนี้ 23% คนที่2อันดับ2นายเกรียงศักดิ์สุวิวัฒนชัย
มุกดาอา
อาริยวัฒน์
ต่อมา
11.91% ทวัฒน์เสริมคชศรี 3.3% บริษัทไทย NVDR 1.6% นี่
ศิลาวินัยวัฒนวงศ์ณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐสกุล
ค่ะ เซาท์อีส
วันธนีรุจิวรรณกร
ค่ะนัทโอที
นัท นี่คือผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่ผมไม่นับตัวคนที่ถือใน
ค่ะ
NVDR หรือคนที่ถือหุ้นที่เป็นกองทุนนะครับป้ายทองคำกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในปีนี้ รัฐจะจัดการว่าด้วยเรื่องของการใช้เงินภาษีจากประชาชน ให้เกิดประโยชน์เพิ่มผลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ได้อย่างไร